อยู่ที่อำเภอเชียงของครับจังหวัดเชียงราย ก็เป็นอำเภอที่ติดแม่น้ำโขงนะครับ ตรงข้ามกับเมืองห้วยทรายของสปป.ลาวครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะกินข้าวครับ สั่งเป็น ผัดไทยนะครับผมร้านนี้ผมมากินประจำนะครับ สั่งผัดไทยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาผัดไทยของร้านนี้ที่ผมมากินประจำเป็นยังไงนะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังนะ <laughs> รอแป๊บครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศร้านครับ ประมาณนี้ครับบรรยากาศร้าน รอแป๊บหนึ่งครับ สั่งไปแล้ว กำลังที่จะเดินทางไปอำเภอเวียงแก่นครับ ตอนนี้ก็เสร็จงานที่อำเภอเชียงของเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกากับอีก 30 นาทีครับ ของวันที่ 9 กันยา 68 ครับผม วันนี้ MR.DRIVER เรามาอยู่กันที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ แล้วก็กำลังที่จะเดินทางไปอำเภอเวียงแก่นจังหวัด เชียงรายเหมือนกันครับผม
ดิฉันก็คิดว่า วินาทีที่ อาจดูบนดาว
ไม่มีตากล้องถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์คนเดียวมากดเอาที่ค่าโทรศัพท์แบบ
มาแล้วครับ อันนี้ก็คือผัดไทยครับผม นี่หน้าตาผัดไทยนะครับ มีถั่วงอก อันนี้ เขาเรียกอะไรนะจำชื่อไม่ได้กินกับผัดไทยนี่นะครับ ขาดไม่ได้เป็นของคู่กันครับผม เรามากินครับผม ตะเกียบหน่อย ปรุง ไม่ต้องรีบครับ ไปที่อำเภอเวียงแก่นไปสัก 2-3 ที่ก็เสร็จแล้วครับ มะนาวปีบ น้ำปลา น้ำตาล โอ้น้ำตาลแข็งเลยโต๊ะนี้ยังไม่มีใครมานั่งนะวันนี้ ตาลนิดหนึ่ง คลุกเคล้าครับ เครื่องปรุงกับเส้นให้เข้ากันครับผม เห็นแล้วน้ำลายไหล <laughs> ยิ่งหิวข้าวแบบนี้ด้วยนะโอ้โห อันนี้ผมสั่งเป็นพิเศษนะครับ พิเศษน่าจะประมาณสัก50 บาทครับ ชิม ใช้ได้ครับ แต่ว่า ทำไมมันเปรี้ยวมะนาวจังเลย มะนาวแค่ครึ่งซีกเอง <laughs> เป็นไรครับ กินได้กินเถอะ มุมนี้บ้าง ถ้าตอนเที่ยงๆอ่ะ โต๊ะเต็มเลยนะครับ คนเยอะร้านนี้นะโต๊ะเต็มเลย ตอนนี้มันยังไม่เที่ยงประมาณ 11 โมงครึ่งอะเนาะ คนเริ่มทยอยมาแล้วครับ เราโชคดีเราได้ที่จอดรถข้างหน้า ปกติหาที่จอดรถยาก
เอาราดหน้าทะเล เส้นหมี่ ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเส้นใหญ่ สอง ใส่ห่อใส่ถุง ใส่ถุงนะครับ
ต้องมีช้อนครับ ไว้ตัก เครื่องเคียงมัน แบบนี้นะ ช้อน โอ้ยหกจนได้ วันนี้ที่อำเภอเชียงของ อากาศร้อนครับ แต่เราคงจะไม่มีเวลาที่จะไป เดิน ชมบรรยากาศที่ริมโขงนะครับ เพราะว่าต้องรีบ ไปที่อำเภอเวียงแก่นนะครับ เวียงแก่นจากนี้ก็ห่างกันประมาณ สัก40 โลครับ ร้านนี้จะอยู่ เส้นกลาง เส้นที่เขามี กาดกองเก่าครับ ตอนเย็นอ่ะ ร้านแกจะอยู่เลยวัดมันนะวัดหนองมาหน่อยนึง ร้านไม่ใหญ่หรอกครับ
ลองชิมน้ำเล็กดูว่าอร่อยไหม
แต่ว่า ก็มีโต๊ะนั่งหลายโต๊ะนะเนี่ยคนก็กำลังทยอยเข้ามา เนี่ย พวกเศษๆอย่างเงี้ยมันจะมีพวกเต้าหู้พวกหมูด้วยอย่างเงี้ย อ้ำเลย
นะครับ ข้างหน้าไม่ใส่ถั่วงอก ไม่ใส่ถั่วงอก แล้วเขาไม่เก่ง
อืม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปอำเภอเวียงแก่นนะครับ ก็
มีสี่ห่อ
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้วก็ไปครับ